โอเควันนี้ก็ทัวร์แล้วก็ X FEN นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ หมูกรอบ ที่โคตรกรอบ คือผมเนี่ยมันเป็นเชฟแบบผู้เชี่ยวชาญเรื่องด้านหมูกรอบอยู่แล้วไง แล้วก็ซื้อหมูกรอบมาเยอะเยอะเลยเฮ้ยไม่หมูเรามาทำหมูกรอบกัน ไปดูกันเลย
โอเค
ช่างมือ
มันทำได้แล้วแหละ เต็มร้อยได้เท่าไหร่ เมื่อกี้แทงพลาดเหรอ
แนวนอนดิน้อง แนวนอนดิ
อืม มันมือจัด ควบเข้ามือตัวเอง ตื่นมาปุ๊บหิวทำเลยอะ
ใช้คนหนึ่งพอใช้คนหนึ่ง มึงจะถ่าย
นำขั้นเข้าสู่ขั้นตอน
ไม่ต้องจ่อนะหม้อ
นะ
ไปเฉียงหน่อย
เสียงแล้ว
ต่ำหน่อย
นะ
มาใกล้ๆหม้อหน่อยแต่ว่ามึงไม่ต้องมาจ่อตรงกลาง
เออ <laughs> ค่อยไปตัดเอา
ตัดเลย โอเคครับ
มันสุกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เราค่อยไปทอดได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะ
อ๋อเสียงไม่ได้
แล้วก็
นี่สูตรอะไรเนี่ย
นะครับ
อะไร อืม วางวางวาง
เดี๋ยวเราพักให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งนะ นะเอาลงเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอีก หมายถึงเอาฝั่งหนังอ่ะ
ประมาณนี้แหละได้แล้วเดี๋ยวเราลองเอามาทอดอีกรอบนะเว้ย
เออ หยุดเลยตีนกูปิดแก๊สก่อนไหม
โอเค โอ้ กูเหี้ยเกือบตาย นะ
วางใจเย็นดิพี่
เดี๋ยวเราจะเอาลง ไปใส่ถุงแล้วเราไปแช่ช่องฟรีซประมาณ1 ชั่วโมงนะให้หนังมันเซ็ตตัว ให้หมูมันเซ็ตตัวแล้วเอามาทอดแล้วมันจะได้กรอบ
A few moments later.
โอเคตอนนี้เราได้ทำการเอาหมูไปแช่ช่องฟรีซประมาณ20 นาทีอันนี้จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปทอดกันเลย
เดี๋ยวมันกระเด็น
โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะดูด้วย อุ้ยร้อน นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดูฟังเสียงนะฟังเสียง ใกล้ๆ โคตรกรอบ นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองกินเลย อาหารก่อน อ๋อ นี่ชิ้นนี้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 โคตรดีผมบอกเลย
<laughs> เป็นอาการเป็นไง
อ๋อนี่ ดูข้างในอ่ะ
นี่
โคตรดีผมบอกเลย
สับจัด
ไม่เอาเขียงแบบนึงนะ
ซิมเบิงอ้าว
นี่ แล้วได้เขียงแล้วนะ มาลองหั่นชิ้นแรกกันเลย เอาไปครับ ทางนี้ไว้
เออทางนั้นเออใช้มีดกูยังคมกว่าเลยน่ะ
นี่ อุ้ย งานร้อนนะตอนนี้ดู
อืมจิ้มจิ้มจิ้ม
เอามาลองชิมชิ้นแรกนะดูเดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆนี้ นี่
อืม
ก็กรอบ กรอบจริงกรอบจริง
โอเคของจริง
เดี๋ยวมาลองชิม แล้วเดี๋ยวเรามองนั่งกินกันเลย บอกเลยโคตรอร่อยแค่นั้นแหละ โคตรอร่อย
ของจิ้มหนังอ่ะ
พูดจริงด้วย
หันมาให้กูไหม
นี่ เดี๋ยวหั่นให้เพื่อนผมก่อนนะ นี่เพื่อนผมไม่ยอมเพื่อนผมต้องกินคำใหญ่นี่ ดูมีกินเลย
เจอก่อนใช่ไหม
อยากชิ้นแม่งโคตรสุดยอด
กรอบแน่นะ
กรอบ ก็กูทำมากรอบแน่นอน
อือหือ
โอ้โหชิ้น โคตรน่ากินนะครับทุกคน ลองชิมซอสมะเขือเทศบ้างนะ เนาะอร่อย โคตรอร่อยอ่ะผมบอกเลยนะ นะ ต้องเนี่ย ต้องลองชิมในหนังเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ นี่
อร่อย
เป็นอะไรมึงก็บอกคนดูก็เชื่อว่าอร่อยไหม
อร่อย
นี่ลองชิมในหนังนะ นี่เลย นี่ อย่างแข็งอ่ะโคตรกรอบ
หั่นหนังให้หน่อยเลย หั่นหนังให้มั้ง
นี่ทานได้ไหมก่อนนะ เค็มหนังดู บอกให้โคตรอร่อยพูดจริงอ่ะ โคตรกรอบ แล้ว
กรอบจัด
ทำครั้งแรกด้วยครั้งแรกก็กรอบเลยอ่ะโคตรโคตรเทพอ่ะ
เนี่ย
พูดจริง ไม่รู้เลยนะ กลืนไม่ลงอร่อยเกิน แต่กินนานๆไง โอ้โห กรอบอะ เสียง ก็กรอบ
เยี่ยมมากครับเชฟกระทะแบกครับ
กรอบจริง มันตามไม่ได้นะ
กรอบมาก
หาทำตามกัน ก็กรอบนี่ละ
ซอสน่ะ มากินไหนนะ
มันจะไม่มีอะไรนะ
ฮะ
มาขมเหี้ย
ผมบอก
แต่กรอบจริงกรอบกรอบจัดเลยอ่ะ มันเป็นอะไร
กรอบ กรอบกรอบเกิน
โอ้โห ไม่รักษาน้ำใจคนทำเลยเว้ย
มันกรอบ
เนี่ยเนื้อก็อร่อย นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนผมชิมคำนี้บึ้มบั้มซัมเบ้ กินแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ นี่ กินบึ้มบั้มเลยนะโคตรกรอบเดี๋ยว กรอบจริง บึ้มบั้มซัมเบ้เพื่อนผมไม่ยอมด้วย นี่ กินบึ้มบั้มซัมเบ้
<laughs>
<laughs> เร็วเร็ว เร็ว เร็วเดี๋ยวคนก็รอกินอยู่ นี่คนดูรอดูมึงกินอยู่ เร็ว
ใจเย็นๆนี่ขอหยิบเองได้ไหม
กินบึ้มบั้ม โอ้โห โคตรกรอบ เนี่ยทำตามกันได้นะเนี่ย เอาไปลองทำดู สูตรเนี้ย ของผมไม่ต้องกินต่อเพื่อเหลือก็ว่า
ผมบอกเลย
เก็บไว้คนที่บ้านกินนะ
ผมบอกเลย นี่